มาตรา 40 ตรงนี้เนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าเราสามารถดูแล ตั้งแต่ เริ่มเจ็บป่วย ถ้าหากว่า ท่านไปรักษาพยาบาลของสปสช.เรียบร้อย ประกันสังคมตามมาตรา 40 ก็จะเข้าไปดูแลต่อ ถ้าหากว่าได้รับ ประสบอุบัติเหตุและไม่สามารถทำงานได้ ประกันสังคมก็จะเข้าไปดูแลในช่วงที่ท่านอยู่ในระหว่างรักษาตัวที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่า พิการจากอุบัติเหตุที่ในขณะ ที่อยู่ในประกันสังคมตามมาตรา 40 ประกันสังคมก็จะดูแลไปตลอดชีวิต ถ้าหากว่า ท่าน ถึงวันสุดท้ายของชีวิตคือเสียชีวิตประกันสังคมก็จะดูแลในวงเงิน 50,000 บาทช่วยค่าทำศพเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับ ผู้ที่เป็นประกัน อยู่ใน กลุ่มมาตรา 40 ก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ต้องกังวล ในช่วงของเจ็บไข้ได้ป่วย หรือ พิการแต่ที่สำคัญที่สุดคือ เรื่องหลังของทุกๆคน ไม่ต้องกังวลว่าลูกหลาน พี่น้องจะมากังวลกับตัวเราถ้าเราอยู่ในมาตรา 40 ของประกันสังคมเนี่ยประกันสังคมจะเข้าไปดูแล ในเรื่องหลังของพวกเรานะครับแต่ วันนี้ที่มา <coughs> เป็นการ เชิญชวนให้อสรเข้ามาก็คือจะเป็นการประชาสัมพันธ์ออกไป และให้ขยายวงออกไปว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ย เรามีประชากรประมาณ 5 ล้านคน ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ที่ลงทะเบียนนะครับก็ประมาณ 1,400,000 คน เราก็อยากจะเชิญชวน ให้ เพื่อนๆผู้ประกอบอาชีพอิสระเนี่ย เข้ามาสู่ระบบประกันสังคมของกระทรวงแรงงานตามมาตรา 40 นะครับซึ่งนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีมาตรา 3339 ซึ่งมาตรา 3339 คุณได้สิทธิตามประกันสังคมของมาตรา 3339 อยู่แล้วแต่กรณีมาตรา 40 เราก็จะมีมาตรา 40 กรณีพิเศษหรือมาตรา 40 พลัส ซึ่งประกันสังคมก็ได้ออกโครงการใหม่ๆในส่วนนี้ออกมา ซึ่งตัวผมเองก็ขอเชิญชวนนะครับและที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆอสรทุกคน ที่รณรงค์ที่ให้การดูแลผู้ประกันตนทุกคน และโดยเฉพาะ จากเหตุการณ์ของโควิด -19 ที่ผ่านมาอสรเราก็ได้ มีการร่วมด้วยช่วยกันกับทางอสม.ในการที่จะดูแลผู้ที่ ประกันตนหรือไม่ได้ประกันตนที่ติดเชื้อโควิด -19 ก็เราก็จะให้อสรเข้าไปช่วยดูแลนี่คือสถิติก่อนหน้านี้นะครับซึ่งผมเข้ามาหลังโควิดนะฮะแต่ทางท่านปลัดได้ เรียนให้ทราบก็เลยเอามาประชาสัมพันธ์ต่อว่าอสรเรา เป็นผู้ที่มีจิตอาสา ในการร่วมด้วยช่วยกันกับเพื่อนๆทุกคน ที่เป็นคนไทยนะครับและถ้าหากว่าไม่ใช่คนไทย เราก็จะให้การดูแล ในลักษณะของเท่าที่เราทำได้ นะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของอสรครับผม
รัฐมนตรีคะในอนาคต